สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวตลาดราม2ค่ะ
Hello everyone. Today we are taking you through Ramsong Market. Over here, you can get whatever you want to buy. Now, before we go inside, you have to wash your hands with the hand sanitizer. Make sure your hands are clean before you enter the market. You guys ready? Let's go. Come on.
Let's go. ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตลาดนะคะก็คือสถานที่สำหรับซื้อขายของต่างๆค่ะ ซึ่งมีหลากหลายประเภทมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ผัก อาหารสด อาหารแห้งนะคะ รวมไปถึงนะคะ ดอกไม้และก็เครื่องสังฆทานค่ะ ค่ะโซนแรกนะคะที่คุณครูจะพาเด็กๆไปดูนะคะ ก็คือโซนผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆดูนะคะ มีผลไม้ที่มากมายและหลากหลายมากๆเลยค่ะ แถมยังสดและก็สะอาดด้วยนะคะ
We have durian,
ทุเรียนค่ะ
guava.
ฝรั่ง
There is also mangoes.
มะม่วง ผลไม้นะคะ เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ และก็แร่ธาตุหลายชนิดเลยค่ะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ การรับประทานผลไม้นะคะ เป็นประจำช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ และมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อเราดูโซนผลไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูโซนผักกันค่ะ
All right, next station, we're going to the vegetables. What vegetables do we have here? I'm wondering, I want to know. So let's go, come on.
ไปกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆครูอ้อยจะพาไปดูโซนผักนะคะ มีทั้งผักปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ผักตามฤดูกาลนะคะ เด็กๆคะสังเกตนะคะ ผักตลาดสดของเรานะคะ สดใหม่ทุกวันนะคะ เด็กๆมีให้เลือกมากมายหลายชนิดนะคะ เด็กๆ
There are cucumbers,
แตงกวา
garden eggs,
มะเขือค่ะ
oh, many vegetables, morning glory,
ผักบุ้ง
ginger,
ขิงค่ะ ผักเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ
Vegetables are very important for the body. It gives the body vitamins, which helps the body to grow and becomes very strong.
ค่ะเด็กๆมาถึงจุดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโซนดอกไม้ค่ะ
ซึ่งมีดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนนะคะ แล้วก็เครื่องสังฆทานนะคะ ให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกันนะคะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ต้องการที่จะซื้อดอกไม้นะคะ หรือว่าเครื่องสังฆทานต่างๆนะคะ สามารถมาเลือกดูแล้วก็เลือกชมได้เลยค่ะ
เด็กๆคะเรามาดูโซนดอกไม้นะคะ มีดอกมะลินะคะ แล้วก็มีดาวเรืองหมากพลูนะคะ แล้วก็มีดอกบัวนะคะ แล้วก็ดอกกล้วยไม้ค่ะเด็กๆ
Alright, this section, guys, over here we have lots and lots of flowers. So whenever you need to buy or you want to buy flowers, you come to this spot. As you can see, beautiful and very colorful flowers of all types. You can buy it as a gift or you take it to the temple.
และนี่ค่ะเด็กๆเป็นเทียนพรรษานะคะ เทียนพรรษาค่ะเด็กๆ เป็นเทียนที่มีขนาดใหญ่นะคะ หล่อขึ้นมานะคะ เพื่อถวายวัดนั่นเองค่ะ และก็ใช้จุดนะคะ ในโบสถ์เพื่อบูชาพระตั้งแต่เข้าพรรษาจนออกพรรษาเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นเครื่องสังฆทานนะคะลูก สังฆทานหมายถึงการถวายวัตถุปัจจัยแก่พระภิกษุรูปหนึ่ง โดยการตั้งใจ ให้เป็นของหมู่สงฆ์ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์
To make merit at the temple, you can buy it like that. It's like a gift box.
Hello once again. We again Teacher George, and we are already inside the number one market. And behind us, you can see the fresh fruit market right there, and also there is a flower market right here.
ค่ะ
And over there, you can see fresh food market such as chicken meat, pork meat, beef, and also fish.
ค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูแนนและ Teacher จอร์จจะพาเด็กๆไปเจาะโซนอาหารสดค่ะ อาหารสดมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีกุ้งหอยปูปลาหมึกต่างๆ เนื้อหมูเนื้อไก่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ระหว่างทางที่จะไปเจอโซนอาหารสดก็จะมีร้านดอกไม้ มีร้านผลไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวครูแนนจะให้ครูอิ๋วพาไปดูนะคะ ไปพบกับครูอิ๋วเลย
เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูอิ๋วจะพาเด็กๆไปซื้ออาหารสดข้างในนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเจอกับร้านผลไม้นะคะ เยอะแยะเลย แต่วันนี้ครูอิ๋วจะพาเด็กๆไปซื้ออะไรเดี๋ยวตามครูอิ๋วมาเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะเราเดินเข้ามาถึงแล้วนะคะ มีจะเป็นโซนอาหารสดนะคะ ฝั่งนี้นะคะมีทั้งนี้ร้านหมูค่ะมีเนื้อหมูค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านนี้ค่ะขายปลาทูนะคะ เด็กๆ มี โอ้เยอะแยะเลยค่ะมีปลาสลิดมีไข่ด้วย แต่วันนี้นะคะ คุณครูอิ๋วค่ะจะพาเด็กๆนะคะ ไปร้านไก่ค่ะวันนี้ครูอิ๋วจะไปซื้อเนื้อไก่นะคะ เด็กๆตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะตอนนี้ครูอิ๋วมาถึงแล้วร้านนี้เลยเนื้อไก่วันนี้ครูอิ๋วจะซื้อเนื้อไก่นะคะ จะไปทำกับข้าวที่บ้านค่ะ เด็กๆมาเลยค่ะ ดูสิคะว่าครูอิ๋วจะซื้ออะไรคะ ตอนนี้นะคะครูอิ๋วได้เนื้อไก่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูอำนะคะ เด็กๆค่ะจะพาเด็กๆไปซื้ออาหารทะเลค่ะจะไปโซนนู้นนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูสายอนุบาลหนึ่งจะทำต้มยำรวมมิตรกันค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ เด็กๆรอไปซื้ออาหารทะเลกับครูอำนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะครูออมจะพาเด็กๆนะคะ มา ซื้ออาหารทะเลค่ะ วันนี้ครูออมจะซื้อปลาหมึกนะคะ เพื่อจะไปทำต้มยำรวมมิตรกับคุณครูอิ๋วนะคะ เด็กๆคะตามครูออมมาเลยค่ะ เราไปเลือกปลาหมึกกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอซื้อปลาหมึกหน่อยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีนะคะปลาค่ะ ปลาสดๆเลยนะคะ ปลาด้านนี้เลยนะคะ นอกจากปลานะคะ ก็มีอะไรอีกคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ มีกุ้งนะคะ มีกุ้งแล้วก็มีปูสดๆเลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นนะคะ หอยนางรมสดๆเลยจ้า โอ้โหน่าทานมากเลยนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ น่าทานจริงๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆคะความได้ปลาหมึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งโลชั่งกิโลแล้วก็ชำระเงินกันเลยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวครูอำนะคะ จะส่งต่อให้ครูออสนะคะ ไปเลือกลูกชิ้นฮอทดอกนะคะ ที่เด็กๆชอบ เพื่อจะมาทำต้มยำรวมมิตรวันนี้กันค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ครูออสวันนี้ตั้งใจจะไปซื้อลูกชิ้นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปร้านลูกชิ้นเราผ่านร้านปลาค่ะร้านนี้นะคะ เด็กๆตามครูออสมาค่ะ ค่ะเด็กๆคะมาถึงร้านลูกชิ้นแล้วโอ้โหปลามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหมูยอเนื้อลูกชิ้นหมู เชียงนะคะเด็กๆแล้วก็มีไส้กรอกค่ะ แล้วมีปลาเส้นนะคะเด็กๆตามครูออสมาค่ะ ลูกชิ้นเรามีหลากหลายเลยนะคะอ้าวมีแหนมด้วยนะคะเด็กๆ เต้าหู้ก็มี
นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะเต้าหู้มีประโยชน์มากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอ๋อด้วยไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวในละแวกชุมชนของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือชุมชนตลาดราม2ค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมกันเลยนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ขายไข่นะคะไข่สดค่ะ
โซนนี้นะคะก็เป็นข้าวนะคะ มีข้าวหอมมะลิข้าวเหนียว ข้าวทุกชนิดเลยค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูนะคะนี่เลยร้านนี้นะคะจะขายอาหารดองนะคะมีผักกาดดองมีหน่อไม้ดองมีอะไรบ้าง
มีวุ้นเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หน่อไม้ดอง
มีปูดองด้วยนะ
มีพริกแห้งค่ะพริกแห้งก็มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกแห้งนะคะ มี หอมแดง กระเทียมค่ะ ก็มีน้ำปลานะคะ ของแห้งนะคะ
นะคะก็จะเป็นโซนอาหารแห้งนะคะ เป็นอาหารทะเลแห้งนะคะ จะมีทั้งปลาหมึกนะคะ มีปลานะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็จะมีของใช้ด้วยนะคะ มีไข่ สำหรับทางด้านนี้นะคะ ผู้ปกครองท่านใดชอบทำอาหารนะคะ ขอแนะนำเลยกะทิสดๆนะคะ เราสามารถมาซื้อได้จากร้านนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงนะคะ
หลากหลายพริกแกงเลย
สำเร็จรูปให้แล้วนะคะ ราคาไม่แพงเลย
ใช่ค่ะ
ขอดูหน้าแม่ค้าหน่อย ร้านนี้นะคะ เด็กๆนะคะอยู่บ้านไหนนะคะ ที่เลี้ยงสัตว์นะคะนี่เลยร้านนี้นะคะขายอาหารสัตว์นะคะมีทั้งอาหารสุนัขนะคะ อาหารแมวนะคะ มีเยอะแยะเลยทั้งแบบอาหารเม็ด และเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะ
นี่เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้เลย
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะกับการเที่ยวชมตลาดราม2ของเราวันนี้
ใช่ค่ะ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักนะคะ แล้วก็อาหารต่างๆมากมายเลยค่ะ
Okay guys, so today we came to see what we have at Ramsong Market. Now we went to the fruit section, the veggies, and then we came to the flowers. Now I'm very excited because I know where to buy whatever I want. If I want to buy fruits, I'm coming to Mayor Yindi's joint. I'm going to get a good deal. All right, I hope you guys enjoyed yourself. You had a wonderful time, and I hope to see you once again very soon.
ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย